กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นทางไทยทางลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวน้อยคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้องมามื้อนี้ก็เอ่อบ่าวน้อยก็นอนนาพี่น้องเนาะ สิได้ถ่ายบรรยากาศพี่น้องยามแลงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเนาะเพราะว่ายามไร่ยามนาพี่น้องเอ้ย ก็หลังจากที่ว่า เอ่อบ่าวน้อยมาแต่ถ่ายงานพี่น้องเนาะก็ มาโอ้ลมกันยามแลงพี่น้องเนาะก็สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ว่าคนที่ว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ เอ่อเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นก็อยู่หลายปีมาแล้วเนาะ ก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะบ้านเราเองเนาะ เอ่อเป็นจั่งใดอุดมสมบูรณ์บ่เนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้องเด้อ ก็คือสิเป็นประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เพราะว่า คนที่ว่าไปต่างประเทศอยู่ต่างประเทศเอ่อหลายปีเนาะพี่น้องเนาะก็คิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นอยากรู้ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะอ่าบ้านเราเป็นจั่งใดพี่น้องเนาะก็อุดมสมบูรณ์อยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ่าวน้อยก็สิได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละพ่อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ หลังจากที่ว่าบ่าวน้อยมาแต่ถ่ายงานก็ ออกมานอนไร่นอนนาคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวน้อยก็ เอ่อชีวิตประจำวันของบ่าวน้อยก็คือ จั่งซี้เด้พี่น้องเนาะ ออกมานาก็ มาไถหุดนาพี่น้องเอ้ยก็สิดำไร่ดำนาเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวน้อยก็ เพราะว่าเป็นลูกสาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย คนที่ว่า <laughs> เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นอยู่หลายปีเนาะเพิ่นว่าเห็นเห็นแต่เอ่อ เห็นแต่ตึกเห็นแต่ หยังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มันบ่คือบ้านเราพี่น้องเนาะบ้านเราก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในเมืองก็ ก็สิเป็นแบบว่ามีตึกมีหยังพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เราบ่าวน้อยก็สิได้ถ่าย ให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเนาะบรรยากาศเอ่ออยู่บ้านเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราก็ได้เอ่ออยู่บ้านพี่น้องเนาะก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่บ้านเราก็ธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องเนาะ หากินก็หากินธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่ออยากกินฮวกก็ต้องไปสอนพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ไปหาซื้อเขาเจ้าพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเราก็หากินง่ายแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่ต่างประเทศก็อยากกินหยังเราก็ต้องซื้อพี่น้องเนาะ อันนี้อยู่บ้านเราก็ อีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยก็สิได้ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเนาะยามแลงพี่น้องเอ้ย ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้เอ่ออยู่ประเทศอื่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เห็นประเทศเราเอ่ออุดมสมบูรณ์พี่น้องเนาะก็คือสิเป็นประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่น <laughs> บ่าวน้อยก็สิได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า บ่าวน้อยก็แบบว่าอยากให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยหรือว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ้านเราเป็นจั่งซี้เด้อก็สิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเนาะ เพราะว่า บ่าวน้อยก็อยากให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเนาะว่าเอ่อเมืองเราประเทศเราก็อุดมสมบูรณ์อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮอดยามไร่ยามนาก็ มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าบ่าวน้อยก็เป็นลูกสาวไร่ชาวนาพี่น้องเนาะ ก็สิถ่ายให้พ่อให้ให้พี่ให้น้องเราเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือสิเป็นประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็เอ่อฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกสี่มื้อห้ มื้อนี่เนาะ ว่าบ่าวน้อยก็ได้เอ่อ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง บรรยากาศอยู่บ้านเฮามันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง คือสิเป็นประมาณนี้เพราะว่านี่ก็ทุ่งไร่ ทุ่งนาบ่าวน้อยพี่น้องเอ้ยก็สิได้อื่นก็สิได้ไถขุดนาพี่น้องเนาะก็สิมาไถแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็มีอยู่บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้พี่น้องเนาะ เพราะว่า บ่าวน้อยก็มาแต่ถ่ายงานก็ออกมานอนไร่นอนนาพี่น้องเอ้ย ยัดเวลาไปกันเนาะเพราะว่าบ่มีคนพี่น้องเอ้ย ก็บางทีก็ ไปตอนเช้าตอนแลงก็มาไถขุดนาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวน้อยก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ยขาดไร่ขาดนาก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าบ่มีคนพี่น้องเอ้ยก็จะให้พี่ให้น้องเราเอ่อติดตามบ่าวน้อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่าวน้อยก็ มีกำลังใจพี่น้อง กำลังใจที่ว่าสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้บ่าวน้อยเด้อคนใดที่เข้ามาได้รับชมบ่าวน้อยก็กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อบ่าวน้อยก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณคนที่เข้ามาเอ่อติดตามรับชมดูพี่น้องเอ้ย น้อยก็ดีใจหลายหลายพี่น้องเนาะก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ใจที่ว่ามีคนเข้ามาติดตามบ่าวน้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะโดย สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะบรรยากาศอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้อง <laughs> เอ่อตอนนี้บ้านเฮาก็อุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องเอ้ยว่าตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็ตกสองมื้อสามมื้อพี่น้อง บ่าวน้อยเช้านี้ก็ได้เอ่อหว่านกล้าพี่น้องเอ้ย หว่านกล้ายังอีกเอ่อ แต่ละปีเนี่ยมีอยู่สิบเอ็ดตาพี่น้องเอ้ยตะกร้าเนาะ หว่านอีกสี่เนาะยังอีก ยังยังบ่ทันพออยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้หว่านอีกมื้อฮื้อเนาะ มื้อฮื้อก็สิได้หว่านอีกพี่น้องเอ้ย ผู้ตรงตรงไร่นาบ่าวน้อยเนาะลงลุ่มพี่น้องเอ้ย ลุ่มขึ้นมาพี่น้องพี่น้องเนาะ ก็หลายพี่น้องเอ้ย เนาะ ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจักสิเฮ็ดแล้วบ่แล้วปีนี้เนาะเพราะว่ามันก็ บ่มีน้ำมันพี่น้องเอ้ย น้ำมันก็แพงพี่น้องเนาะ น้อยก็บ่มีเงินซื้อพี่น้องจักสิแล้วจักสิได้ส่ำใดเนาะ สิดำไปเรื่อยๆก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็ เอ่อเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเราก็ต้องสู้พี่น้องเอ้ยผ้าดังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินพี่น้องเนาะ ก็เฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ว่าเราเกิดมาก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาก็ก็ดีแบบว่าแบบอย่างพี่น้องเอ้ย เราก็แบบว่าบ่ได้ซื้อเขาเจ้าพี่น้องเนาะ ก็เราอยากเราก็เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยว่าเราเฮ็ดหลายเราก็ได้ขายพี่น้องเนาะ เฮ็ดหลายเราก็ได้ขายพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เอ่อปีนี้ก็น้ำมันก็แพงพี่น้องเอ้ยหากจักสิได้ส่ำใดเนาะบ่น้อยก็ได้ แต่ละปีก็เฮ็ดเบิดดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า แต่ละปีก็เฮ็ดเบิดแถวนี้เนาะเพราะว่า มันก็น้ำมันก็บ่แพงปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ละปีเนาะแต่ว่าปีนี้ก็จักสิแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยก็สิได้ หาหาเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ก็สิหาหาเงินซื้อน้ำมันแหละพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาอ่ากดติดตามให้บ่าวน้อยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อบ่าวน้อยก็สิมีกำลังใจแหละพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กำลังใจที่ว่าพ่อแม่พี่น้องกดติดตามเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวน้อยเด้อ บ่าวน้อยก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บรรยากาศพี่น้องฝนฟ้ามาเลยเนาะ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องบ่าวน้อยเนาะ เอ่อเพราะว่าคนคนไร่คนนาพี่น้องเอ้ย ก็สิถ่ายบรรยากาศจังซี่พี่น้องเนาะ เอ่อเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย มาโอ้ลมกันเนาะก็สิเป็นประมาณนี้แหละ อ่าอยู่ลุ่มเพิ่นก็มีฮวกพี่น้อง อยากกินฮวกก็สอดกินพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ไปซื้อกับเจ้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยากกินหยังก็หากินพี่น้องเนาะแบบว่าตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อยู่แบบว่าบ้านๆพี่น้องเนาะ อาหารบ้านเฮาอาหารบ้านนอกเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย แบบว่าเฮาบ่แม่นในเมืองพี่น้องเนาะก็ สิกินแบบแบบ <laughs> กินแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิกินไปแบบนี้เนาะเอ่ออยากกินฮวกก็หากินพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาอยู่ในเมืองก็มีแต่ซื้อกับเจ้าพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็บ่ได้ซื้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็อยู่ไปแบบนี้แหละ ก็ ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อคนที่เข้ามาเอ่อรับ รับชมบ่าวน้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอ่อขอให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวน้อยก็มีกำลังใจพี่น้องแต่ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาอ่ากดติดตามให้บ่าวน้อยนี่เด้อโดย บ่าวน้อยก็สิมีกำลังใจพี่น้องเอ้ยก็สิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะแต่ละมื้อเนาะว่าแต่ละมื้อมันเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะว่าฝนฝนตกคุมื้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฝนก็ตกเลยเนาะ ฝนตกบ้างแล้วพี่น้องฝนก็มีเอ่อภูพี่น้องเอ้ย นาบ่าวน้อยก็ติดภูนี่เนาะใกล้ภูพี่น้อง ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกพ่อแม่น้องเอ้ย <laughs> ถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะบรรยากาศเป็นจังไดเนาะอยู่บ้านเฮาเนาะ ก็เป็นจังซี่พี่น้องเนาะบ้านเฮาก็อุดมสมบูรณ์อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ่อ มันก็บ่ได้คือในเมืองเนาะพี่น้องเนาะเอ่ออยู่ต่างประเทศก็คือสิบ่แม่นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็มีแต่ตึกมีแต่คอนโดเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาก็เป็นจังซี่เนาะ น้อยก็สิได้ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ ว่ามันเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็เป็นจังซี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนมันก็ตกคุมื้อมื้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวน้อยก็ออกมาหานอนไร่นอนนาพี่น้องเนาะก็สิได้ดำไร่ดำนาแหละพ่อพี่น้องเอ้ยบ่าวน้อยก็ได้ ว่า ไถไว้ก็ไถขุดไว้ก็ อากาก็ยาวเติบเด้อพี่น้องเอ้ย ก็คือสิเป็นประมาณนี้แหละเนาะ อ่าสุดท้ายนี้เนาะบ่าวน้อยต้องขอขอบคุญขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวน้อยอยู่เนาะโดยเอ่อ ขอให้พี่ให้น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อโดยวันนี้บ่าวน้อยก็สิได้ขอตัวลาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าฝนตัวนี้มันก็ตกพี่น้องเนาะเอาไว้โอกาสหน้าพี่น้อง โอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี